ครับเรามาถึงวัดหวังต้าเซียนหว่องไทซินแล้ว อ่าพอเราขึ้นมาแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปจุด ธูปทางด้านนี้นะฮะ หันหน้าเข้า ตัววัดแล้วก็ที่จุดธูปจะอยู่ซ้ายมือ มีคนเยอะพอสมควรเหมือนกันนะฮะ มีคนมาไหว้กันอยู่
สวยนะ